ค่ะ ค่ะเก็บบรรยากาศส่งมอบรถวันนี้นะคะ <laughs> วันนี้นะคะ ปุ้ยมีส่งมอบรถนะคะ จำนวนสี่คันนะคะ ค่ะ อ่ารถสวยๆสี่คันนะคะ เตรียม ส่งมอบ โอเค ขอบคุณนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เอาไป ค่ะ อันนี้ออกสื่อได้ไหมเอ่ย ได้อยู่นะ เออนี่เอาไปทำกำไรนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ รถพวกนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณหลินจ้า ก็นะคะ ลูกค้าเอาไปทำกำไรนะคะ รถทุกคันนะคะ คัดไปจากที่บริษัทปุ้ยนะคะ สวยทุกคันเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เช็ครถเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปเก็บสีเก็บงานนะคะ เตรียมอ่าค่ะ เอาไว้เก็บสีเก็บงานนะคะ เตรียมส่งมอบให้กับท่านที่สนใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนสี่คันนะคะ เก็บสีเก็บงานให้นะคะ แล้วก็บวกราคาอีกนิดหน่อยตรงนี้ รถทุกคันสวยทุกคันนะคะ อาจจะมีแค่กันชนท้าย นะคะ ที่มีปัญหาชนมาบ้างบิบบุบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเก็บสีเก็บงานเตรียมส่งมอบ อ่าให้กับลูกค้าที่สนใจนะคะ จะได้เลือกใช้รถสภาพดีๆ สวยๆ อ่าอยากรู้ว่ารถพวกนี้ไปตรงไหนโทรมาส่วนตัวได้เลยนะคะ ปุ้ยแนะนำให้ได้นะคะว่า อ่าที่ไหนนำไปขายต่อเนาะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า